สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC สวัสดีพี่ๆนักขับ แล้วก็ลูกค้าที่ติดตามในช่องของ YouTube TikTok แล้วก็ Facebook นะครับ ก็วันนี้พามาดูน้ำพักน้ำแรงของพี่ลุงนะผมคำลนคำเม่นดีนะผมก็พี่ลุงอยู่ตรงนั้นพี่ลุงทักทายหน่อยครับผม ครับพี่ลุง <laughs> ก็ตอนนี้พี่ลุงมารอรับรถใหม่เป็นรถบรรทุก 6 ล้อ หัวลากนะครับผมตัว 240 แรงม้ามาพร้อมกับทางครอบครัวนะครับผม พร้อมกับตัวหางเทเลอร์ก้างปลา2เพลาจากอู่สามมิตรมอเตอร์นะครับ ก็เป็นน้ำพักน้ำแรงในการออกรถไปวิ่งงานในช่วงของเศรษฐกิจที่ต้องเรียกได้ว่าต้องสู้ไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็รอฤกษ์งามยามดี 8:29 น.นะครับ ก็กำลังไหว้แม่ย่านางครับผมขอให้อุดมสมบูรณ์ ขอให้ร่ำรวยแล้วก็ มั่นคงมั่งคั่งนะครับ ตอนนี้ก็รอฤกษ์แล้วก็ตอนนี้กำลังขึ้นไปดูเรื่องของความเรียบร้อยของตัวรถนะครับ FTR หัวลากคันนี้ก็เป็นตัว FTR หัวลากที่ทำมาจากโรงงานโดยตรงนะครับผมก็พี่ลุงบอกว่ามีสายงานที่พอจะเอาไปต่อยอดได้บ้างก็เลย มาออกเพิ่มเติมนะครับผมส่วนด้านล่างที่เห็นอันนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว เทเลอร์ก้างปลา2เพลาสติกเกอร์ก็ติดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นโทนสีส้มนะครับ งานที่สวยจากอู่สามมิตรมอเตอร์นะครับ ซึ่ง ทั้งรถแล้วก็หางเทเลอร์เพิ่งมาส่งที่โชว์รูมวานนี้เองนะครับ ช่วงเวลาเกือบๆ 5 โมงเย็นนะครับ ก็ทำการเช็คเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเดินระบบเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็เป็นลักษณะเหมือนกับตัวรถ ตู้ FTR 240 คล้ายๆกันหมดเลย แต่ว่าต่างกันคือช่วงของระยะชัดซีเท่านั้นเอง อันนี้ชัดซีจะสั้นกว่านะครับ ยางก็จะใช้ยางของ Bridgestone นะครับผม รายละเอียดพวกนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของตัวหางเทเลอร์ที่เอาไว้ใส่ทั้งทะเบียน เอาไว้ใส่เรื่องของตัวป้ายภาษีของตัวนะครับผมเท้าช้างอันนี้ก็เป็นเท้าช้างเอาว่าเวลาโหลดของก็เป็นของจอร์ดนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวที่ใส่พวกเครื่องมือแม่แรงต่างๆนะครับ ที่ทางลูกค้าจะต้องใช้นะครับผม เทเลอร์นี้ก็จะเป็นเทเลอร์ความยาว 40 ฟุตนะครับ ใส่ตู้คอนเทนเนอร์ได้ ถ้าเป็นตู้สั้นก็ได้ 2 ตู้นะครับผมถ้าเป็นตู้ยาว ก็ได้อยู่ที่ 1 ตู้นะครับ ยางอะไหล่ทางอู่สามมิตรก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะแจ้งว่าอู่สามมิตร มอเตอร์นะครับเป็นเพลาล้อก็ทำการตรวจเช็คระยะ ก็จะแจ้งตามนี้เลยนะครับผม เช็คระยะหรือว่าปรับตั้งลูกปืนล้ออยู่ที่ 80,000 กิโลหรือเปลี่ยนจระบีลูกปืนล้อที่ 160,000 กิโลประมาณ 2 รอบของตัววิ่งงานนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวพื้นที่ด้านยางของตัว เทเลอร์ของอู่สามมิตรมอเตอร์นะครับ ก็ฝากไว้สำหรับลูกค้าที่ต้องการอยากจะออกรถใหม่นะครับผม ก็ไปวิ่งงานในช่วงนี้ก็เผื่อบางทีจังหวะดี มีงานแล้วก็เอาไปวิ่งงานได้ก็สามารถที่จะทักเข้ามาสอบถาม หรือว่าดูข้อมูลรายละเอียดต่างๆ กับทางช่อง YouTube ช่อง Facebook แล้วก็ช่อง TikTok ได้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับลูกค้าทุกๆท่านนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังเหมือนกับ เจิมเชิญแม่ย่านางเข้ามาที่รถนะครับ ก็จะได้เห็นเรื่องของภาพรวมของการใช้งานนะครับ เพราะว่ารถจะต้องอยู่กับทางลูกค้าไปอีก อย่างน้อยๆก็ผ่อนค่างวดก็ 5 ปีแล้วก็ 6 ปีนะครับ ก็ฝากไว้ ตอนนี้กำลังเจิมนะครับผม ใช้แผ่นทองนะครับสวยๆกำลังทำพิธี แบบสบายๆอยู่ที่บ้านแบบเป็นกันเองนะครับ ผมก็เชิญแม่ย่านางมาประจำที่ตัวรถนะครับ ไล่มาตามนี้ได้เลยครับผมฝั่งด้านนี้เลย สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีพี่ลุงครับผม
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่โชว์รูมอีซูซุพานทองนะครับ รอส่งมอบรถใหม่ให้กับพี่ลุงซึ่งพี่ลุงมาออกรถคันนี้เป็น6ล้อหัวลากคันแรกใช่ไหมครับ
ครับผม
เดิมพี่ลุงใช้รถอะไรอยู่ครับผมบอกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนหน่อยครับ
ใช้6 ล้อตู้ธรรมดาครับ
ตอนนี้มีอยู่กี่คันนะครับพี่ลุง
มีอยู่2 คันครับ
มีอยู่2คันเนาะขับมานานหรือยังครับ
ครับ ประมาณ10 ปีแล้วครับ
อ๋อ10 ปีก็คือทำธุรกิจ
ครับ
ลักษณะอย่างนี้ด้วยแล้วก็มีงานอื่นเสริมด้วยนะครับพี่ลุง
ครับผม
อันนี้พี่ลุงเอาไปวิ่งงานอะไรครับ
เอาไปวิ่งงาน Honda ครับ
อ๋อวิ่งงาน Honda นะครับเป็นกับทีมงานกับคนที่รู้จักกันนะพี่ลุงเนาะ
ครับผม
ก็ บอกความประทับใจหรือว่าเล่าประสบการณ์ในการออกรถครั้งนี้นิดนึงครับพี่ลุงครับเป็นยังไงบ้างครับกับพี่ๆนักขับทุกคนครับ
ครับ มีความประทับใจมากครับออกรถได้ไวแล้วก็
สีสวยนะพี่ลุงนะ
ครับผม
ตอนแรกมาคือมัน พี่ลุงบอกว่าให้โจทย์ว่ามันสีส้มก็ได้สีเขียวก็ได้เป็นโทนสี
ครับผม
ประมาณนี้ก็เลยสุดท้ายก็ได้โทนสีส้มนะครับได้มาจากอู่สามมิตรด้วยนะครับก็ ถ้ามีคนสนใจอยากจอดรถใหม่หรือว่าบอกแรงบันดาลใจนิดนึงว่า เป็นยังไงบ้างกับการออกรถช่วงนี้ครับพี่ลุงรบกวนบอกหน่อยครับ
ครับ ช่วงนี้ออกรถ
ก็
ออกรถง่ายครับออกดีที่นี่ โอเคครับรวดเร็วดีครับ
ครับ ครับผมแล้วก็ฝากเป็นความหวังลักษณะไหนบ้างครับเพื่อนๆบางคนเขาอาจจะยังแบบไม่มั่นใจหรือว่ากับเศรษฐกิจช่วงนี้เหตุผลที่เราอยากจะออกนี่คือเป็นคำคมนิดนึงพี่นิดนึงมีไหมครับ
เศรษฐกิจแบบนี้ครับต้องวางแผนดีๆครับ
ครับ
ถ้าจะทำธุรกิจแบบนี้ครับคู่แข่งเยอะครับ
ครับผมแต่ก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ลุงและก็ครอบครัวนะครับ
ครับ ครับผม
ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผม
ครับ
ขอบคุณทุกท่านขอบคุณพี่ๆนักขับทุกท่านด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ขอบคุณพี่ลุงมากครับ
ครับผม
เบียดเรื่องราคา
อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
ฮะ ข้างปลาสองเผา
ทางปลาสองเทา
มาเลยครับมาเลย เดี๋ยวพี่ลุงอยู่ฝั่งนี้ครับ พี่ลุงอยู่ฝั่งนี้ครับ แล้วก็เชิญอีกท่านครับผมถ่ายด้วยกันท่าน นี้ครับ
ผมไปเรียกมาหมดโชว์รูมแล้ว มาเลยครับมาเลยที่เหลือมาแล้ว ไปอยู่ข้างที่เหลือแล้ว
อ่าพี่ ขอบคุณค่ะ